สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมนกับสูตรสครับ ขัดหน้า มาร์กหน้า ขัดตัวสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้ากระ หน้าหมองคล้ำเป็นสูตรง่ายๆ ใกล้ๆตัวจริงๆค่ะ เป็นสูตรธรรมชาติบอกเลยว่าทำเป็นประจำเห็นผลชัดเจน ใครอยากหน้าขาวใสลดอายุเหมือนมนนะ บอกเลยฟังให้จบค่ะ ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะ เข้าสู่ช่วงเวลาขั้นตอนแนะนำวิธีการทำสูตรมาร์คขัดหน้าขาวใสและวัตถุดิบที่เตรียมมาสำหรับสูตรธรรมชาติวันนี้ค่ะ เริ่มจากไข่ขาวเราจะใช้ไข่ขาวปริมาณ 1 ฟอง สูตรนี้จะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นไข่ขาว น้ำผึ้งจะใช้น้ำผึ้งยี่ห้ออะไรก็ได้ และผงทานาคา เราจะใช้ผงทานาคาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ลงไปในไข่ขาว 1 ฟองที่เราใช้เมื่อกี้นี้ และตามด้วยน้ำผึ้ง น้ำผึ้งอย่างที่บอกค่ะ เราจะใช้น้ำผึ้งของยี่ห้ออะไรก็ได้ เติมลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ทำการคนให้เข้ากันเป็นเนื้อครีม คนไปสักพักเราจะได้เห็นเนื้อครีมแบบที่เห็นหอมมาก บอกเลยว่าเป็นสูตรธรรมชาติที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้าหนาๆ กระเยอะๆ หน้าหมองคล้ำในช่วงวัยนี้ค่ะ และอีกเคล็ดลับหนึ่งขาดไม่ได้สำหรับการขัดมาร์กนวดหน้าวิตามินซี ถ้าที่บ้านไหนไม่มีวิตามินซีแบบที่มนแนะนำใส่ แนะนำใช้เป็นมะนาวหรือน้ำมันมะพร้าว ขึ้นอยู่กับความสะดวกได้เลยค่ะ ส่วนมนแพ้มะนาวก็จะไม่ใส่ เลือกเป็นวิตามินซีสูตรนี้ เพราะจะช่วยทำให้เก็บได้นานด้วย และเมื่อวัตถุดิบพร้อมหน้ามนก็พร้อมแล้วค่ะ ก่อนใช้ทุกๆครั้งสำหรับสูตรสครับ สูตรมาร์คสูตรนี้นะมนแนะนำให้ล้างหน้าให้สะอาด เพื่อเปิดรูขุมขน เวลาที่เราทำการมาร์คขัดหน้าเราจะได้ขาวใสและช่วยกระชับรูขุมขนเพื่อให้ครีมนะคะผลักเข้าไปในใบหน้าได้มากขึ้น อันนี้เป็นสูตรและเคล็ดลับเลย หลังจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือมนอาจจะเป็นคนไม่ชอบเช็ดหน้าเนาะ มันก็จะทำการซับๆแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใครที่มีปัญหานี่นะคะ ฝ้าในช่วงก่อนหน้านี้มันไปทะเลหน้าหมองคล้ำจะทำให้หน้าเราเนี่ยขาวใสขึ้นสำหรับสูตรนี้นะ มาขัดได้เป็นประจำทุกๆวันเลย สูตรเนี้ยถ้าใครทำแล้วใช้ไม่หมดนะ สามารถแช่ตู้เย็นเก็บไว้ใช้ได้ประมาณ 3-5 วัน กลิ่นหอมนะคะ หอมน้ำผึ้ง มนขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่ามนถนัดแบบนี้ ส่วนใครจะมีแป้งแบบไหนก็ใช้ได้เลย สูตรนี้นะ นี่นะคะ สามารถที่จะหมักได้เลย หอมมาก ใครที่มีปัญหาสิวเซียนตรงนี้นะ ขัดได้เลยค่ะ สามารถที่จะขัดวันเว้นวันได้เลย ขัดประมาณ ขัดนวดวนใช้นิ้วกลางและนิ้วนางนะคะ แนะนำว่าใช้นิ้วกลางและนิ้วนางเพราะน้ำหนักจะทำให้หน้าเราไม่ช้ำ วิตซีที่เราใส่เข้าไปค่ะ จะช่วยทำให้หน้าเราขาวสว่างกระจ่างใสขึ้น คือถ้าใครไม่มีวิตามินซีใช้น้ำมันมะพร้าวได้ หรือใช้มะนาวก็ได้ ขึ้นอยู่กับความสะดวกแต่ละบ้านได้เลย ส่วนมนแพ้มะนาว ทำให้หน้ามนด้วยความที่มันเป็นคนสภาพหน้าแห้งค่ะ ก็เลยใช้มะนาวไม่ได้ เพราะยิ่งใช้หน้าจะยิ่งแห้ง แต่หน้าขาวใสขึ้นจริงนะคะ ส่วนใครที่มีมะขามเปียกจะใช้สูตรนี้ขัดใช้ได้เลยนี่นะ ตรงส่วนไหนที่เรามีปัญหาริ้วรอยนะคะ แนะนำให้นวดและยกกระชับ สูตรนี้หลังจากที่เราขัดจนพอใจประมาณ 3-5 นาทีแล้ว มาร์กทิ้งไว้ได้เลย น้ำผึ้งที่ใส่ไปนะคะ นอกจากจะช่วยทำให้นี่นะ หน้าของเราสว่างกระจ่างใสแล้วค่ะ ยังช่วยลดกลิ่นคาวของไข่ขาวได้ด้วยนะ สูตรนี้ไม่แนะนำให้ใส่ไข่แดงนะคะ เพราะว่าสำหรับคนที่มีปัญหาสิว หรือถ้าสมมติว่าขัดหน้าไปแล้วหน้าเรารู้สึกว่านี่ สะอาดขึ้นมาแล้วอาจจะมีปัญหาสิวตามมาได้ ฉะนั้นใครที่มีปัญหาสิว มีปัญหาหน้าแห้ง ไม่แนะนำให้ใช้ไข่แดงในการพอกหน้า มันจะทำการขัดประมาณ 3-5 นาที ทุกส่วนได้เลย ส่วนหน้าผากค่ะ ส่วนหน้าผากให้นวดวนแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้น นวดวนแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้จะช่วยทำให้ส่วนที่มีริ้วรอยตรงนี้นะคะ หายไป ช่วยทำให้ริ้วรอยระหว่างวัย ตื้นขึ้น ส่วนใครที่มีปัญหาตรงซอกคอ ถ้าเราทำเองที่บ้านนะ มนแนะนำเลยว่า ซอกเข้าไปได้เลย และคนที่มีปัญหาผิวหน้าผิวกาย หมองคล้ำจากการตากแดดลมและช่วงฤดูร้อนแบบนี้สามารถขัดสครับได้เลย แล้วพักทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที อาบน้ำได้ทั้งหมดทั้งส่วนเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่นวดและหมักหน้าประมาณ 5 นาทีแล้ว และหลังจากที่มาร์กหน้าขัดหน้านวดหน้าประมาณ 15 นาทีมนพักทิ้งไว้มนก็ล้างออกเรียบร้อย จะเห็นเลยว่าริ้วรอยนะคะ นี่ใครที่มีปัญหาริ้วรอยจะดีขึ้น ส่วนใครที่มีปัญหาสิวเสี้ยน หลุมสิว รูขุมขนกว้าง จะกระชับขึ้นและเห็นได้ชัดตั้งแต่ครั้งแรก ทำเป็นประจำวันเว้นวันสำหรับสูตรนี้ หลังล้างหน้าทุกครั้งหลังนวดหน้ามาร์กหน้าแนะนำเลยว่าควรจะมีครีมบำรุงทุกครั้ง ใครที่มีปัญหาหน้ายิ่งมีปัญหาเยอะฝ้ากระจุดด่างดำมนแนะนำเลยว่าควรจะนะทาทุกๆครั้งเลยค่ะสำหรับมนใช้วิตซีเซรั่มนะมนใช้วิตซีเซรั่มตัวเนี้ยและเห็นผลชัดเจนสำหรับหลายๆคนที่ติดตามกันมาค่ะ จะช่วยทำให้หน้าที่มีปัญหาฝ้ากระหลังจากที่เราตากแดด หน้าหมองคล้ำโดยเฉพาะอย่างที่คุณบอกช่วงนี้ฤดูร้อนค่ะเราต้องดูแลและบำรุงตัวเองสำหรับตัวมันเองนะคะหลังล้างหน้าหลังขัดหน้าทุกครั้งมันจะใช้วิตซีเซรั่มเพื่อช่วยบำรุงเพราะมันยกกระชับและช่วยทำให้ใบหน้ามันดีขึ้นจริงๆใครที่ติดตามกันมาจะเห็นชัดเจนมากถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมไปทำตามปรับเปลี่ยนใช้เพื่อให้ใบหน้าที่มีฝ้ากระจุดด่างดำหายไปและใครที่ชอบสาระดีสำหรับมนนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ลาไปกับใบหน้าใสๆเห็นไหมว่าความใสมีจริง ใครที่อยากหน้าใสแนะนำสูตรนี้ทำใช้กันค่ะ